คุณตรึมตรึมตึมตึมโช คุณวัด อินเหรอโอ้ วัดอินนะ วัดอินบางขุนพรหมหรือเปล่าเนาะ วัดหลวงพ่อโตกันแล้วกันนะ ลุงครับผมปวดฟัน หลามวันหลามมาก ปวดฟันหลามมาก ครับมีวิธีแก้ไขไหม ปวดฟันกรามโอ้ย ลุงก็ นะปวดฟันกรามกรามนะกรามล่างกระบนอะไรทีนี้เอา ฟันเคี้ยวฟันเคี้ยว นะฟันบดขยี้ฟันกรามฟันบดขยี้ อันนี้มันฟันกัดเนี่ย ฟันแทะฟันแทะฟันกัดข้างหน้าเนี่ย นะฟันเคี้ยวเขาเรียกฟันกรามนะจ๊ะบนหรือล่างทีนี้ครับ บนหรือล่างก็ได้ทั้งนั้นนะครับมันปวดต้องการหายปวดนั่นเห็นไหม ฟังให้ดีนะ นี่ไง อะไรเอ่ย คนทั้งโลกบอกว่าน้ำเอ้ย คนทั้งโลกบอกว่า water สิเนาะ <laughs> บ้านเราบอกว่าน้ำสำหรับลุงบอกว่าอากาศดื่มอากาศเข้าไปก่อน ใช่ไหม ดื่มมันทำไมโอ้อากาศเป็นยานะ นะ ว่าแล้วก็ตามด้วยสูดหายใจเข้าไปปืดกลั้นนานๆครับท่าน พอกลั้นนานๆปุ๊บฟังเสียงให้ดีส่วนมืออย่านิ่งเฉยๆนะครับ นี่แน่ ขยำขยี้ไปเลยรวบหัวเลย ว่าแล้วก็ก้มเงยอย่างเงี้ยนะ โยกขานไกลเล่น ว่าไงกรามอึ๊บอึ๊บหายปวดหรือยัง แค่นี้นะฮะคุณวัดอิน ก็เชื่อว่าน่าจะ ทุเลาเบาบาง หนักเป็นเบา บาย เบา หายแง่แง่ ใช่ไหม มีอะไรเพิ่มเติม พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะกะนะครับ Thank you very big จบข่าวครับผม